ณดินแดนแห่งศรัทธาและความสงบ วัดศิลาชลเขต สถานที่แห่งศรัทธาที่ซ่อนเรื่องราวแห่งความเชื่อมานับร้อยปี ณ ที่แห่งนี้ พ่อท่านโบ ผู้ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผู้ปัดเป่าทุกข์และมอบปาฏิหาริย์ให้ผู้ศรัทธา สายลมที่พัดผ่านศาลาและทุกองค์พระ ล้วนแฝงพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ผู้มาเยือน สัมผัสได้ถึงความสงบสุขและอุ่นใจ ที่นี่คือการเดินทางของจิตวิญญาณ สู่ความศรัทธาที่ไม่มีวันเลือนหาย
ก่อนอื่นใกล้จะขอแนะนำเกี่ยวกับวัดสักเล็กน้อยว่าวัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ เดิมทีก็ที่ตั้งอยู่พื้นที่หมู่ที่สิบตำบลกลายอำเภอท่าศาลาแต่หลังจากนั้นก็การสัญจรไปมาระหว่างชาวบ้านที่อยู่ฝั่งหมู่สิบตำบลเปลี่ยนอำเภอ sichon ที่ไปมาหาสู่กันในการที่จะเข้าวัดก็ไม่ค่อยสะดวกด้วยเหตุว่าสมัยนั้นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะรกชัดเป็นป่าก็ว่าได้และสิ่งที่สำคัญก็คือจระเข้ที่อยู่ในคลองตลอดการสัญจรไปมาก็ลำบากมากด้วยเหตุว่าสะพานก็ไม่มีต้องอาศัยเรือทีนี้จะข้ามไปข้ามมาก็ลำบากจึงเป็นเหตุให้หมื่นพรหมสุวรรณราชในสมัยนั้นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านก็นิมนต์หลวงพ่อโบอินทสุวรรณโนให้มาสร้างที่ใหม่ก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็คือหมู่ที่สิบตำบลเปลี่ยนอำเภอ sichon จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ได้ตั้งชื่อให้เข้ากับชื่อบ้านนามเมืองว่าบ้านหินก็เลยตั้งชื่อว่าวัดศิลาชลเขตก็คือศิลามาจากคำว่าบ้านหินชนก็คือสายน้ำกั้นเขตแดนระหว่างอำเภอ sichon และท่าศาลาเพราะวัดอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอำเภอท่าศาลาปัจจุบันก็ยังมีพื้นที่อยู่สองทั้งสองฝั่งฝั่งนี้ก็เป็นที่วัดที่ถูกต้องตามกฎหมายฝั่งโน้นก็ตามกฎหมายเถรสมาคมก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ของวัดศิลาชลเขตนี่คือที่มาของวัดศิลาชลเขตส่วนหลวงพ่อโบนี่ก็อภินิหารในมากมายครับจระเข้ถามว่าทำไมเป็นสัญลักษณ์จระเข้ก็ว่าด้วยเหตุที่คุยเบื้องต้นว่าการสัญจรไปมาระหว่างก็เรียกว่าบ้านหินตกและหินออกก็ลำบากกับจระเข้สมัยก่อนนั้นต้องอาศัยหลวงพ่อเป็นผู้ใช้วิชาคาถาอาคมสะกดจระเข้อ้าปากลักษณะอย่างนี้ว่าถ้าจระเข้อยู่ในคลองใครจะข้ามคลองก็ต้องบอกหลวงพ่อก่อนแม้แต่ชาวบ้านที่นำวัวควายไปเลี้ยงขวังหินออกก็เหมือนกันทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆจนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปและมีความเชื่อความศรัทธาว่าหลวงพ่อโบเป็นผู้ที่สะกดจิตจระเข้ได้
วัดศิลาชลเขต สถานที่ที่มีความเชื่อและความศรัทธา ยังคงก้องกังวานไม่จางหาย ผ่านวันและเวลา พ่อท่านโบและทุกเรื่องราว ที่นี่ยังคงเป็นแสงสว่างให้ผู้เดินทางมาค้นหาความสงบในใจ ผ่านความศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้คำอธิบาย และเรียนรู้ความศรัทธานั้นอยู่เหนือกาลเวลา